นี่คือคิวยืดผมคิวแรกของเช้าวันนี้ค่ะ น้องมาตัดผมกับลุงตั้งหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้ตัดสินใจมาให้พี่ลุงยืดผมให้นะคะ เพราะน้องบอกว่าไม่อยากหนีบผมไปโรงเรียนบ่อยๆนะคะ เพราะการหนีบผมบ่อยๆทำให้ผมแห้งเสียชี้ฟูได้นะคะ ผมจะสวยแค่ไหนไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกลุงก็จะสระผมให้น้องสองรอบก่อนนะคะ และหมักบำรุงผมด้วยทรีทเมนต์เพื่อให้ผมนุ่มมีความเงางามนะคะ ทิ้งเวลาไว้ สิบห้า นาทีนะคะ ค่อยล้างออกค่ะ และลุงจะแบ่งผมทีละช่อนะคะ เพื่อเตรียมลงน้ำยายืดค่ะ เวลาลุงลงน้ำยายืดนะคะ ลุงก็จะเว้นโคนไว้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ ลูดลงมาจดปลายผมเลยค่ะ ลงทีละช่อนะคะ เคสนี้ลุงจะลงผมเปียกเลยนะคะ ไม่ได้เป่าไดร์ก่อนนะคะ เพราะว่าผมน้องค่อนข้างแห้งเสียและทำสีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ลงให้ทั่วทั้งศีรษะนะคะ แล้วก็ทิ้งเวลาไว้ สามสิบ นาที หลังจากนั้นลุงก็จะคอยเช็คความยืดหยุ่นของเส้นผม พอผมมีความยืดหยุ่นและคลายโครงสร้างได้เต็มที่นะคะ ลุงก็จะพาน้องไปล้างผมและหมักทรีทเมนต์ไว้อีก สิบห้า นาที แล้วล้างผมให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นลุงก็จะมาเป่าไดร์ผมและหนีบผมให้น้องนะคะ ลุงจะหนีบทีละช่อนะคะ และค่อยๆหนีบลงมานะคะ จากโคนจดปลายผมนะคะ และลุงจะหนีบเน้นบริเวณโคนผมนะคะ เพื่อให้ผมมีความตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาในการหนีบผมก็จะขึ้นอยู่กับผมของน้องนะคะ ผมยาวผมสั้นนะคะ เคสนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ในการหนีบผมครั้งนี้นะคะ พอหนีบผมเสร็จนะคะ ต่อด้วยน้ำยาเบอร์สองเลยค่ะ เป็นครีมโกกล็อกผมนะคะ เพื่อให้ผมตรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ลุงก็จะทิ้งเวลาไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วพาน้องไปล้างผมหมักทรีทเมนต์อีกหนึ่งรอบนะคะ และนี่คือผมที่ได้ในวันนี้ค่ะ สำหรับลุงถือว่าโอเคแล้วนะคะ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ สวัสดีค่ะ